สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับมานั่งหลบแดดอยู่กับชาวนาครับเพื่อที่จะพูดคุยในเรื่องของการทำนานะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเธอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แนะนำตัวหน่อย
ชื่อเพชรนครโพธิจารย์จ้า
อ่านะครับชื่อเล่นพี่เพชร
จ้า
นะพี่เพชรอ่าเป็นชาวนาอยู่เขตหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัด
เขตบึงบัวอำเภอวชิระ จังหวัดพิจิตรจ้ะ
อ่าทำกี่ไร่รอบนี้
สี่สิบสามไร่
ทั้งหมดอะนะ
จ้ะ
แล้วผืนผืนตรงเนี้ยกี่ไร่
พื้น สิบสี่ไร่
สิบสี่ไร่
จ้ะ
โอ้โหอยู่ในช่วงของการเจริญโตเขียวสวยแต่ก็อายุกี่วันละ
เดือนครึ่งจ้ะ
เดือนครึ่งแล้ว
สี่สิบห้าวัน
อ่านะครับข้าวพันธุ์อะไรเนี่ย
แปดเก้าจ้ะ
พันแปดเก้านะแล้วรอบนี้เป็นไงบ้างข้าวเรา
ก็ดีต้นใหญ่ต้นอวบดี
อืมนะครับรากยาวด้วย
แตกรากยาวด้วย
นะครับนี่ฮะเนี่ยผมดึงมาจากกอเดียวนั่นเนี่ย
อืม
นะครับอืม
แตกกอดี
อืมนะครับ ทนโรคทนแมลงไหม
ทน
อืมนะครับ อ่ะ เอ่อรอบนี้มีการดูแลพิเศษอะไรอย่างไร
ใส่โฟซองเนี่ยจ้ะผสมกับโฟที
อืม อืม
ตั้งแต่พร้อมกับคุมเลน
คุมเลน
จ้ะ
เอาโฟซอยมาเพิ่มตอนคุมเลน
จ้ะ
อ่าแล้วมันเป็นยังไง
มันก็ดีทำให้รากอย่างเงี้ยจ้ะ
อืมนะครับ แล้วดินของเราเป็นไงบ้าง
นุ่มนิ่ม
อืม
แตกกอดี
แต่ก่อนดินไม่นุ่มเหรอ
จ้ะ
ดินไม่ค่อยนุ่ม
จ้ะ
อืมพอใช้ตัวนี้เราดินนุ่มขึ้น
ก็ดีจ้ะ ดินหล่มดี
อ่า อ่าแสดงว่าพี่เพชรใช้โฟทีมาก่อนแล้ว
ใช่
ใช้มากี่กี่ปีกี่รุ่น
สองปี
สองปีแล้ว
จ้ะ
นะครับอ่ะ รอบที่แล้วนะครับสิบสี่ไร่ได้ข้าวไปเท่าไหร่ที่ใช้โฟที
สิบหกสิบหกเกียนจ้ะ
สิบหกเกวียนโอ้นะครับได้ข้าวเกินนา ชอบไหมแบบนี้
ใช่
อ่าแล้วต้นทุนปุ๋ยยาเคมีลดมากน้อยแค่ไหน
ก็ลดจ้ะลดเคมี ไอยาฉีดฆ่าลดยาฆ่าแมลง
อืม อืม
แต่ปุ๋ยนี่ก็ครึ่งต่อครึ่งอะจ้ะ
อืมก็ถือว่าลดต้นทุนไปครึ่งหนึ่งเลยครับท่านผู้ชมนะครับถือว่าโอเคเลยปกติเราใช้ปุ๋ยเท่าไหร่ล่ะ ถ้าแบบเต็มสูบเลยเต็มอัตราเลย
ก็อย่างสิบสี่ไร่แล้วก็ใส่สิบเอ็ดลูก
อืมสิบกว่าลูกแน่นอน
จ้ะ
อ่านี่ก็ลดลงไปครึ่งเลย
ลดลงมาครึ่งหนึ่ง
อ่ะยอดเยี่ยม
จ้ะ
อ่ะรอบนี้ที่เราเอาโฟซอยมาเสริมนะครับแน่นอนว่าเราได้ดินนุ่มขึ้นนะครับรากเดินดีขึ้นนะครับแล้วเราก็ฉีดพ่นโฟทีตามปกติใช้คู่กันคิดว่าดีไหม
คิดว่าดีจ้ะ
อืม
ข้าวเขียวทน
อืม
จ้ะ
นะครับอย่างที่เราเห็นเลยเนาะ
จ้ะ
นะครับอ่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของการทำนานะครับโดยพี่เพชรของเรานะครับก็ขอให้ได้ผลผลิตนะครับมากๆนะครับเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนและก็ลดการใช้เคมีภัณฑ์ที่อันตรายเนาะเพราะว่าต้นข้าวมันแข็งแรงเราก็ลดการใช้เคมีเนาะ
จ้ะ
นะครับอ่ะขอให้พี่เพชรประสบความสำเร็จแบบนี้ไปตลอดครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ